อย่างนี้ก่อนดีไหมไก่
อืม
ว่าทำไมเราถึงเพาะต้นไม้เองทำไมเราถึงไม่ไปซื้อต้น่ไม้ตามร้าน
อา อ่าโอเคได้
อ่ะ
หลังจากที่เราผมอะได้ไปฝังตัวอยู่กับอาจารย์นพพรก็ได้เรียนรู้ว่าจริงๆพวกต้นไม้เนี่ยก็คือเหมือนสัตว์นั่นแหละครับก็คือเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีการถ่ายทอดพันธุกรรมให้กับลูกหลานของเขาซึ่ง เอ่อพวกพันไม้ต้นไม้ที่เขาอยู่ในป่าจริงๆอ่ะเขามีการแข่งขันสูง เขาก็ต้องแบบต้องสู้กับต้นนู้นต้องสู้กับต้นนี้เพื่อหาแสงข้างบนดังนั้นสิ่งที่เขาต้องทำคือเขาต้องพยายามทำตัวเองให้สูงชะลูดตรงเปาพยายามขึ้นไปให้เหนือที่สุดเท่าที่ทำได้ดังนั้นลักษณะของต้นไม้ที่อยู่ในป่าธรรมชาติจริงๆอ่ะในอดีตนะครับมันจะเป็นลักษณะคือต้นสูงชะลูดหมดเลยนี่คือธรรมชาติแต่ก่อนแต่เนื่องจากว่า
อืม อืม
เรานี่แหละ
อืม
เราก็พอสูงชะลูดตรงเปาเนี่ยเราก็ชอบมากพวกอุตสาหกรรมป่าไม้นะครับพวกทำไม้โครงไม้โครงสร้างเนี่ยจะชอบมากเขาก็เลยไปตัดอยู่ตามป่าออกมาหมดเลยเหลือแต่อะไรเหลือแต่พวกอะไร ต้นต้นอ้วนๆหงิกๆงอๆทำตัวเกเรเกเรเหลืออยู่เท่านั้นนะครับดังนั้นเนี่ยลักษณะที่สูงชะลูดตรงเปาเนี่ยมันแทบจะหายากแล้วนะครับ การที่จะปลูกต้นไม้เนี่ยเราก็เลยเรียนรู้ว่าจริงๆแล้วอะถ้าเราจะปลูกต้นไม้จริงๆลงในพื้นที่ลงในพื้นที่ธรรมชาติหรือพื้นที่เราเองถ้าเราอยากจะได้ มูลค่าทางเศรษฐกิจในอนาคตหรือแม้กระทั่งแม้กระทั่งมุมมิติฟื้นฟูป่าก็ได้อยากกระจายเจเนติกที่ดีของต้นไม้เหล่านี้เราควรต้องทำการคัดแม่ไม้มาก่อน